อันนี้
ดังๆ
แทนใจทุกคนนะคะ ลุงนัทคนสำคัญ ท่านแบ่งปัน ความคิดจิตสดใส
เอาแว่นมาใส่ไปมาอ่าน
ให้ลูกหลานญาติมิตร ด้วยจิตใจ เป็นร่มไทรให้ร่มเย็น เป็นสุขนิรันดร์เทอ
เห็นไหมมันทำไปเองเลยอ่ะ
ตก
เอ้ยโย
ตก
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
เดี๋ยว
บอกอีกคำหนึ่งค่ะว่ารักมากมากจากพวกเราทุกคน
ตกไปคำหนึ่ง
เราเดี๋ยวหนูแพ้ นี่ แล้วโรงเรียนมนัสวิทยาจะเปิดเล่นทุกวัน
พ่อ รักพ่อ
ขอ
<laughs>
การสังฆเจ้านะครับขอกราบสวัสดี บรรดาท่านเจ้าภาพตลอดถึงแขกผู้มีเกียรตินะครับ ในวันนี้นะครับก็มี คุณพ่อมนัส อรัญญกานนท์ นะครับได้มาร่วมในพิธีสืบชะตา ซึ่งประเพณีสืบชะตาของภาคเหนือนั้นก็เป็นการสืบต่ออายุ ของ เรานะครับให้มีอายุ ยืนยาวนะครับเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้พนมมือนะครับ ต่อไปกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเดี๋ยวว่าพร้อมกันไปเลยนะครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมิ มะยังพันเตวิสุวิสุรักนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
คัจฉามิ
ตติยัมปิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังทินนาทานาเวรมสุวิชาจารา เวรมณีสิกขาปทาเวรมณีสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยติกัสมาโส ทะเย
สาธุ สืบชะตานะครับเป็นธรรมพระเทศนาของ ภาคเหนือนะครับ เชิญรับฟังนะครับ พระมาจโลกาธิปติสัมปติกนันชลียันทิวลังอายตถาสันติภา
อิตังสุตังปิปามันตังภะคะวะวิหารติ กุตปะตังปะปะตังอตินาตังราชกามะเวียนกาลกับหนึ่งอนันตเป็นเจ้าตนมีอายุก็ได้ กะโลปยา อนุลานันตตวงอันวาตันอาปาทิโกอันวาปโยกาอันเดือดร้อนห่อใจเป็นทุกขเวทนา บานันจันปะ ตอนกัปุสนาภิอนันตา สัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสลากะลิวิชาทุตังโกตุเมือ เพื่อคือสังฆหาบ้านสังฆหาเมืองสังฆหาหัว เป็นไก่หัวตั้งหลายคุณโอ้ฟ้าและเมืองคนมีนิพพานเป็นยอดแม่แม่พระพุทธเจ้าว่า กากุสันนะตนประเสริฐกว่าโลกทั้งสามอันตรุใจยธรรมา ต้องมวลโดยตนก็ดีหาผู้กระเทียมเพียงก็ได้แล พระพุทธเจ้ากกุสันนะตนประเสริฐย่อมเทศนาแม่พระพุทธเจ้าโกนาคมา ในโลกเราในหูในใจยธรรมทั้งมวล โดยตนสิ่งเดียวมีทุกสัตว์ทั้งสี่จำพวกในกาลบัดนี้เป็นเกวนาเสียนามโจรมารก็ได้แม่อินทเจ้าที่ลาเป็นเจ้าทางสหบุรีเจ้าได้สร้างได้เขียนได้โซกโลอันว่า โดย ไม่บัตตาวายานามธรรมประทานสังฆประทานมือสู่ขอสู่เจ้าว่า ได้อยู่สวัสดีมีลาภเตชะปาเปกสึสตุธรรมเทศนา อันนี้ได้สัจจะของยังนอกจิตใจได้เตือนตัวตัวสู่เจ้าทั้งหลายก็ดีเป็นทุกปัญหา พุทธาจานิอายสมาธิวิชาสูตรมาใน ที่ประมวลหลวงก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วตอนนี้ก่อนแล้ว
สา ธุสักเก กเมตโลเปกิริสิกรตันเตจันตริเกวิมาเน ทิเประเทจกาเมตลุวนากาหนิเกนวัตุมิเกตา ธัมมัสสวนากาโรอายัมภะคันตา ธัมมัสสวนากาโรอายัมภะคันตา
นะโมตัสสะภะคะวะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
เปพุทธัง
ธัสสะนะคัจฉามิโตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิโตติยัมปิ
สังฆัง
สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ สัพพะพุทธานังวะนาลโตวะราสารติอนุโมทะโมโคตัมโมสังฆยะภุคโว
ตาเวสะเตสังฆ
กาลโมตัมมะมะตะปิโตมัตตานะพุทธนาราชสังฆาโห ปุระจักขมะตะเอตมะนะพุทธเอนะมะสัพพะนังเอตมะ มะตะปะนิตัยตา กายโมริสมาหิโตนะเตนะตัมเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุทินะปุรานังนวานาทิสัพพวะปิกันติทายานิเก เทวมโนสัพโพธิตัมมะโนธัมโมอะภะวะโนสัมโฆมะนาปัจจติเสริ อิปิจิกาสภาวะติปุณณาปิสลภุโมจิกะกะตะเมละกะกะตะเมวะเลกะปะติกามันโตกะนิโสหันนะโมภะคะวะโตนะโม สัมมาสัมพุทธังนันติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมโสุปฏิปันโตภะคะวะโตสาวกสังโฆยะละปุญญเกตังโลกัสสาติพุทธังโมสันเตนะโมธรรมานาวิจโยตถาวิริยปิติวาติโพจังกาจักตาปะเลสมาตุเมกะสังฆสันเตเตสัพพะทังเจนะมุนินาสัพพะตะคะตามิทัพพะมุนิกะ โตสัพพะทาเอกนะสัจวัชเชนะสุติเตนะสเมโตยะโตเนจามานะโพสกุณัสสะโลภะสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยติตาโมโลโอโลสหายะอิทัจจตาเทวจัตตาพระมจัตตามหาพระมหากายสิจัตตามหาสัพพโลกาติปฏิยานะจัตตาเอเตนะสัจวัชเชนะปุยานาวิสาสะปะระมยะตินิปานาปะระมังสุขัง
สาธุโอกาสะสิริวิสุทธิมากุลปวโรสนอุดมพระบรมติโลกาจารย์ยังพงจีบานสะเทือนเรื่องเลือกเบิ่งใด ก็ต่ำยังปานะปารมีศีลปารมีไว้เป็นยอดอ่อนไว้กับตนตัว ไปทุกภวชาติใจใจถลาใจทุจรเราถึงยังโลกิยาโลกุตลา มีมรรคนิพพานเจ้าเป็นเขตเหตุนั้นบัดนี้หมายมีคุณพ่อมนัสอรัญญกานนท์เป็นเก้า พ่อโดยภริยาลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ได้นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้า มาเทศเทศนาธรรมชื่อว่าสาราการิวิจาสูตรผูกเนื่องตลอดถึงได้มาสวดจรัญพระพุทธมนต์เพื่อแก่นำเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในงานทำบุญวันเกิดของคุณพ่อมนัสอรัญญกานนท์ในวันนี้แล้วก็ได้สนองของไปต้องแต่งพ่อนอกนำมายังผู้ภาผู้ผาบ้านยกดอกตอดอกดอกไม้และลำเตียนต้องโมทนาภิกขาหารและสมบริวารตามทั้งหลายมวลฝูงนี้มาทับปนาตั้งไว้กับกองสองนาพาดิทลายพระเพียพระเกียวเจ้าสามประการ มีพระบาทเต้าที่แล้วมันจักตามถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า ว่าสันนิแต่ดี หลี บัดนี้สัทธาผู้ข้าทั้งหลายก็ขอโอกาสอาราธนาพระแก้วเจ้าสามประการจงมีธรรมะเมตตาไว้นาปฏิกาหนำคำแล้วเพื่อผู้ข้าเจ้าของที่ทรัพย์ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ฝากไปหายังก็เกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรเทวบุตรเทวดารักษาตนตัว ของคุณพ่อมนัสอรัญญกานนท์ตลอดถึงอารักษาตนตัวของภรรยาลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคน ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้มาทักษะพัฒนาอนุโมทนาว่าสันนิแต่ดี นี้ มันว่าเขาเจ้าทั้งหลายได้ได้มารับเอายังของกิจของทานในวันนี้ก็ขอ คือพระบุญแห่งส่วนหนึ่งจงกลับมาปกปักรักษายังตนตัว ของคุณพ่อมนัสอรัญญกานนท์ตลอดถึงภรรยาลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องที่ได้มาให้กิจให้ทานในวันนี้ก็ขอ เธอท่านทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ จุดอันใดหวังอันใดก็ขอเมื่อสมมโนไฟไหม้ไฟอาทุกอย่างทุกประการนั่นถูกจับมีเพียงแต่ดี นี้ ในลำดับต่อไปจะได้กล่าวคำถวายนะครับ อาจจะว่านะโมพร้อมกันสามจบแล้วก็ว่าตามนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สา ธุ
คุณนาฏดีอรัญญกา ท่านที่เจ็ดคุณบินจากทอง ท่านที่แปด คุณณรงค์เกิดภูผล และท่านที่เก้าคุณสมรรถชัยดีกลางขอเชิญท่านเก้าท่านครับ ถวายการทานแด่พระภิกษุทั้งเก้า ก็คุณสุเทพ คุณกาญจนาคุณสุนทรคุณบุญเรือน คุณอุไรวันและคุณเมธา สามเณรด้านหลังครับ อีกหกรูป
วัน วัน งานนี้
ช่วงที่หลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัดสวนดอกท่านพระครูโสภณ แล้วก็ในพิธีสืบชะตาในวันนี้ ซึ่งคุณแม่ วิไลวรรณนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังวะนาระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ยุวะกะโกนะมะตะวุฒาจายโน
จัตตารโอธัมมาวัฏันติอา
โร ธัมมาวัฏันติ อายุ
ยุ
วันโน
สุ
สุ
ขั
ขัง
ง
พ
พลัง
อิตังทานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิพพานาปัจจโยโหตโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตโน ลิหาตุมาตาปิตาปฏิโยกาวิชาตุโว สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะ
มิ วันทาหลวงพ่อท่านพระครูโสภณจิตาภิรักษ์ประธานสงฆ์ในพิธีวันทามิภันเตสัพพะอาปาราธังขมาเมภันเตมยกตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาภังสามินา ปุญญังไมหังตาตาภังสาธุสาธุอนุโมทามิ
จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุในช่วงเช้านี้นะครับได้สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบตามฉบับอนุญาตที่ ถูกขนานนามว่า เป็นเมืองบุญหลวงแห่งล้านนา ใครได้มีโอกาสเข้ามาทำบุญในลำพูน จะทำให้มีอายุยืนยาว ให้มีอายุยืนยาว ที่นอกเหนือจากองค์ตั้งได้มาสืบชะตา สืบชะตาให้กับตนเองแล้ว ก็เป็นมหามงคลพระวิหารนะครับแห่งนี้จะใช้สถานที่
แม่สีเหมือนอ้อเลย
มีมี
พ่อหนูจะอธิบายให้
มีนั่นด้วยนะ เขาบอกอะไรนะ ลุงมนัส
ลุงมนัสคนสำคัญ
คนสำคัญ ผู้แบ่งปันความสุขจิตสดใส
ความสุข สดใส
ให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลานญาติมิตรด้วยจิตใจ
ญาติมิตรด้วยจิตใจ เป็นร่มไทร
เป็นร่มไทรให้ร่มเย็นเป็นสุขนิรันดร์รักมากที่สุ
ให้ร่มเย็นเป็นสุข รัน รัก มากที่สุด
ด
อ้าว รู้แล้วแล้วว่าอร่อยเนี่ยอร่อย อร่อยมาก ต้องลอง <laughs> นี่ไง อ้าว นี่หมดแล้วนี่
อาจารย์ทานเนี่ยครับ
เนี่ย เดี๋ยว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 
ทานก่อนดีครับ
แน่ งาม โอ้ แหมเนี่ย คลิปนี้นะ เออ คลิปนี้แหละ อ่าไม่เผลอไว้ <laughs> ไม่เผลอไว้
จะมารอถึงจังเลย
งำ
อ๋ออาจารย์บุญเรืองยังไม่ได้ไปเอาไส้อั่วมาของอาจารย์บุญเรืองยังไม่ได้
ได้แล้วค่ะ พระวันได้แล้วค่ะ
เฮ้ยกินได้ครับไอ้อะไรนะเอ่อแคบหมูเหรอ อืม ฮะอ๋อ ฮะ อ๋อจากจากคำ อ๋ออยู่เฮ้ยลำลำพูนหรือลำปางวะอ่ะลำพูน <laughs> อ๋อ ครับ ไม่ยอมเผลอเลยนะ ไม่ยอมเผลอจริงๆเออ
อ่าโอเค
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
อันนี้เอาออกเอาออก
เรื่องในงานพิธีมงคลสมรส
<laughs>
ลุงมนัสคนสำคัญ
เออ
ผู้แบ่งปันความสุขจิตสดใส
เออดังอ่า
ดังๆ
ให้ลูกหลานญาติมิตรด้วยจิตใจ
นี่
ไม่เป็น
เป็น
ร่มไทรให้ร่มเย็นเป็นสุขนิรันดร์รักมากที่สุ
มากที่สุ
ด
ด
เออ
ยาวร้อยปีขึ้นไปนะครับ จะได้เป็นร่มไทร
ร่มโพล่มไทร
น้องๆด้วยนะครับ
ใส่โต๊ะละจานไป โต๊ะละชิ้นพอ
น้องๆก็สวยขึ้น
นี่โอเคกุ๊กใช่ไหมกุ๊กใช่ไหม
ใช่พี่โดค่ะน้องพี่ด้า
อ๋อสวัสดีครับ
หลานแม่เหมือนกัน
อ๋อ <laughs> อร่อยมาก
พี่โด ฝีมือวันนี้กับข้าวเขา
เยี่ยมเยี่ยมมาก <laughs>